โรงเรียนเซนต์แมรี่ ภายใต้การนำของบาทหลวงประทีปสุทธินาวิน ผู้แทนผู้รับใบอนุญาต และซิสเตอร์ดรเยาวลักษณ์รอดงาม ผู้จัดการผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์แมรี่ โรงเรียนเซนต์แมรี่ได้ก้าวสู่การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อเตรียมพร้อมนักเรียนในการเรียนรู้รอบด้านสำหรับโลกอนาคต โดยออกแบบแผนการเรียน ห้า โปรแกรม เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างเต็มที่ ได้แก่ โปรแกรม English Chinese หรือโปรแกรม อี ซี มุ่งเน้นการบูรณาการทักษะภาษาอังกฤษและภาษาจีนไปพร้อมกัน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาศักยภาพด้านการสื่อสาร ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีน เพื่อปูพื้นฐานในการเรียนต่อหรือประกอบอาชีพในอนาคต โปรแกรม Intensive English หรือโปรแกรม ไอ อี เน้นการเรียนภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้น ครอบคลุมการฟัง พูด อ่าน เขียน โดยมีจุดเด่นคือเรียนต่อเนื่อง ฝึกสื่อสารจริง และสอนโดยครูเจ้าของภาษาผู้เชี่ยวชาญ จากสถาบันสยามคอมพิวเตอร์และภาษา โปรแกรมสามัญ เน้นพัฒนาทางด้านวิชาการ อ่าน คัด เขียน เสริมภาษาอังกฤษต่างชาติ และภาษาจีน โปรแกรม Artificial Intelligence หรือโปรแกรม เอ ไอ เน้นการเรียนรู้ด้านปัญญาประดิษฐ์ ทั้งพื้นฐานและการประยุกต์ใช้ โดยเน้นการเรียนรู้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ฝึกปฏิบัติจริง และต่อยอดได้หลากหลายสาขา โปรแกรม Science Math วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ มุ่งพัฒนาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์อย่างเข้มข้น โดยเน้นการเรียนเนื้อหาที่ลึกซึ้ง ฝึกการคิดวิเคราะห์ และลงมือปฏิบัติจริง ทุกโปรแกรมมุ่งเน้นทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งด้านภาษา เทคโนโลยี และการคิดวิเคราะห์ เพราะการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด ที่โรงเรียนของเรา เรามุ่งมั่นที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียนทุกคน เราได้ร่วมมือกับสถาบันชั้นนำเพื่อยกระดับการศึกษาให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาจีนกับสถาบัน โอ เค แอล เอส การเรียนจินตคณิตกับสถาบัน iCreation การเรียนวิชาหลัก Science Math English กับสถาบัน Make a Wish การเรียนภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติ กับสถาบันสยามคอมพิวเตอร์และภาษา การเรียน เอ ไอ กับสถาบัน Emma Alice เราเชื่อว่าการเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้นักเรียนของเราเติบโตอย่างมีคุณภาพ พร้อมก้าวสู่โลกกว้างได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ที่โรงเรียนของเรายังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตร ที่ไม่เพียงแค่สร้างความสนุก แต่ยังช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางร่างกายให้ลูกๆของเรา เติบโตอย่างแข็งแรงและสมวัย ได้แก่ กิจกรรมรถขาไถของเด็กเตรียมอนุบาล เด็กปฐมวัยปีที่ หนึ่งถึงสอง และกิจกรรมการปั่นจักรยานสำหรับเด็กปฐมวัยปีที่ สาม กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก เกี่ยวกับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ฝึกการสังเกตและแก้ปัญหา และยังเป็นการสอดแทรกให้เด็กได้เรียนรู้ด้านการใช้ชีวิตประจำวัน ในการระมัดระวังตนเองและผู้อื่นขณะเล่น พร้อมได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฎจราจรอีกด้วย การเรียนว่ายน้ำเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สอดแทรกเข้ามาในวิชาพละศึกษา โดยจัดให้เด็กในระดับชั้นปฐมวัยปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สระว่ายน้ำในร่มของทางโรงเรียนจะมีสองสระ สระเด็กเล็กมีความลึก เจ็ดสิบ เซนติเมตร และสระเด็กโตลึก หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร โดยมีครูผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เด็กๆมีทักษะพื้นฐานเกี่ยวกับการว่ายน้ำ และสามารถช่วยเหลือตัวเองได้หากเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ โรงเรียนเซนต์แมรี่ได้ดำเนินการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาการสี่ด้าน โดยมุ่งเน้นเตรียมความพร้อมให้แก่เด็กในระดับปฐมวัย เพื่อให้เกิดความพร้อมทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านจิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา มีกระบวนการส่งเสริมพัฒนาการด้วยวิธีการที่หลากหลาย ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ เด็กได้ลงมือปฏิบัติแบบมีส่วนร่วม และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน ครูมีการออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เป็นไปตามศักยภาพและเหมาะสมตามวัย เป็นไปตามมาตรฐานและตัวบ่งชี้ตามหลักสูตรปฐมวัย มีการศึกษาแหล่งการเรียนรู้ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีสมรรถภาพทางด้านร่างกาย มีสุขภาวะที่ดี มีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี รักศิลปะวัฒนธรรม เสริมสร้างประสิทธิภาพของเด็ก ให้เด็กมีสุขภาพสมวัย และมีการปลูกฝังให้เด็กมีคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักดวงหทัยนิรมนของพระนางมารี เก้า เอ็ม มีทักษะชีวิตเพื่อเติบโตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โรงเรียนเซนต์แมรี่ดำเนินการส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนในด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยี ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง โรงเรียนมีการวางแผนในการพัฒนาด้านเทคโนโลยีแก่ผู้เรียน โดยวิเคราะห์เพิ่มเป็นจุดเน้นในหลักสูตรของโรงเรียนในแต่ละปีการศึกษา และในจุดเน้นในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผ่านการจัดโครงการกิจกรรมต่างๆ พัฒนานักเรียนให้มีศักยภาพและความสามารถสู่สากล เปิดโอกาสให้นักเรียนร่วมทำกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ ทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ในทุกมิติ ตามความถนัดของนักเรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียนก็เติบโตไปพร้อมกัน เราได้ปรับปรุงพื้นที่เรียนรู้ให้ทันสมัย สะดวก และส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ภายในโรงเรียนของเราได้จัดให้มีร้านกาแฟสำหรับให้บริการเครื่องดื่มและขนมที่ถูกสุขลักษณะ ในราคาที่เหมาะสม และร้านสหกรณ์ที่คอยอำนวยความสะดวกแก่นักเรียนและครู โดยการจัดจำหน่ายอุปกรณ์การเรียน เครื่องเขียน และสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน ห้องประกอบการที่โรงเรียนเซนต์แมรี่ ไม่ใช่แค่ห้องเรียน แต่คือพื้นที่สร้างสรรค์การเรียนรู้ ห้องสมุดนิทาน เป็นห้องที่จัดการเรียนรู้ของเด็กในระดับชั้นปฐมวัยปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในห้องสมุดนิทานของเราได้มีการจัดบรรยากาศที่น่าเรียนรู้ มีหนังสือที่หลากหลายในห้องสมุด เพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กมีนิสัยรักการอ่าน และเรียนรู้คุณธรรมจริยธรรม ที่มักสอดแทรกเข้ามาในนิทาน เช่น ความซื่อสัตย์ ความเมตตา ความขยันหมั่นเพียร ทำให้เด็กซึมซับสิ่งดีงามเหล่านี้อย่างเป็นธรรมชาติ นิทานยังเป็นการเสริมสร้างสมาธิให้กับเด็กๆอีกด้วย โดยในระหว่างการฟังนิทาน เด็กจะจดจ่ออยู่กับเรื่องราวที่กำลังดำเนินไป ช่วยฝึกสมาธิ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญต่อการเรียนรู้ในอนาคต ห้องคิด Fun and Learn เป็นห้องที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กในระดับปฐมวัย ได้มีพื้นที่หรือแนวคิดการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ที่เน้นการบูรณาการระหว่างความสนุกและการเรียนรู้ เข้าไว้ด้วยกันอย่างเป็นธรรมชาติ โดยออกแบบให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการเล่นอย่างมีความหมาย และกิจกรรมที่สนุกสนาน โดยสอดคล้องกับทฤษฎีมอนเตสซอรีที่เด็กได้ลงมือทำสิ่งที่ตนเองสนใจอย่างมีเป้าหมาย และประสบความสำเร็จด้วยตนเอง เน้นทักษะการคิดเป็นระบบ การแก้ปัญหา และการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม ที่ฝึกทักษะการเรียนรู้ของเด็ก ที่ส่งเสริมพัฒนาการในด้านต่างๆ ดังนั้นห้องคิด Fun and Learn ปฐมวัย จึงเป็นพื้นที่ที่ช่วยให้เด็กเรียนรู้ไปพร้อมกับความสุข วางรากฐานการพัฒนาการทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญาอย่างสมดุล และยังเป็นพื้นที่ที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการวางรากฐานการเรียนรู้ และทักษะชีวิตที่แข็งแกร่งให้กับเด็กปฐมวัย โดยการสร้างสมดุลระหว่างความสนุกและการเรียนรู้ ทำให้เด็กเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ และพร้อมที่จะรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ห้อง Creative Thinking เป็นห้องที่ฝึกให้เด็กได้รู้จักการคิดอย่างมีเหตุผล คิดแก้ปัญหา คิดหลากหลาย และการคิดยืดหยุ่น โดยในห้องนี้จะมีการจัดมุมต่างๆมากมาย โดยมุมต่างๆนี้จะส่งเสริมให้เด็กๆรู้จักการใช้ทักษะกระบวนการคิด และลงมือทำด้วยตนเอง ซึ่งเป็นความสำคัญอย่างยิ่งต่อเด็กปฐมวัย โดยสอดคล้องกับทฤษฎีมอนเตสซอรี ที่เน้นให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง เด็กสามารถเลือกทำกิจกรรมตามความสนใจ เพื่อการคิด การวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา เปิดโอกาสให้เด็กสื่อสารความคิดและจินตนาการผ่านผลงานศิลปะ พัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ฝึกการคิดเชิงวิพากษ์ ฝึกการแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ ห้อง theater เป็นพื้นที่ที่ให้เด็กได้ผ่อนคลาย มีความสุข โดยเด็กได้เรียนรู้ผ่านภาพยนตร์ การ์ตูน นิทาน หรือละครที่ถ่ายทอดเป็นเรื่องราว ทำให้เข้าใจง่ายและสนุกสนาน และยังเป็นการช่วยฝึกสมาธิ การฟังอย่างตั้งใจ อีกทั้งการสังเกตรายละเอียดต่างๆ และยังเป็นการกระตุ้นจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก มีการสอดแทรกการปลูกฝังคุณธรรม เพื่อให้เด็กซึมซับพฤติกรรมที่เหมาะสมผ่านตัวละคร โดยในห้องจะมีการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่น่าสนใจ เหมือนได้อยู่ในโรงหนังจริงๆอีกด้วย โดยห้อง theater จะสอดคล้องกับแนวการสอนภาษาแบบธรรมชาติ Whole Language ที่มีการเน้นให้เด็กได้ฟัง เข้าใจ ซึมซับภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ ก่อนจะพูดหรืออ่านออกเขียนได้ และใช้กิจกรรมที่เด็กสนุก ห้อง cooking ปฐมวัย เป็นพื้นที่ที่เด็กได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริง โดยใช้การทำอาหาร เป็นสื่อการเรียนรู้ การเรียนรู้ในห้อง cooking เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง เช่น การล้างผัก การหั่น การจัดเตรียมวัตถุดิบ ฝึกการใช้เครื่องครัวพื้นฐานอย่างปลอดภัย เรียนรู้การประกอบอาหารและเครื่องดื่มง่ายๆ ที่เหมาะสมกับวัย และยังเป็นการปลูกฝังให้เด็กรู้จักคุณค่าของอาหาร ห้องเรียน cooking ไม่ได้สอนเพียงแค่การทำอาหาร แต่ยังช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น ห้อง cooking ปฐมวัย สอดคล้องกับทฤษฎีวอลดรอป เพราะเน้นการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริงๆ ที่เด็กๆได้จับ แกะ หั่น คลุกเคล้า และปรุงอาหาร ทำให้เรียนรู้ทักษะชีวิตจริงอย่างเป็นธรรมชาติ การพัฒนาทักษะร่างกายและสังคม การสร้างสรรค์ และการเรียนรู้อย่างองค์รวม ซึ่งทั้งหมดเป็นหัวใจสำคัญของการศึกษาวอลดรอป ห้อง Art and Craft การเรียนรู้ในห้อง Art and Craft เป็นพื้นที่การเรียนรู้ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งห้อง Art and Craft ไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่สำหรับการวาดรูปหรือการประดิษฐ์เท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ช่วยพัฒนาทักษะรอบด้านให้กับนักเรียน สอดคล้องกับทฤษฎี Constructivist ที่ให้ผู้เรียนสร้างความรู้ผ่านการลงมือทำชิ้นงานจริง ทฤษฎีพหุปัญญา ที่เป็นการส่งเสริมปัญญาด้านมิติสัมพันธ์ ความคิดสร้างสรรค์ และการเคลื่อนไหวมือ พัฒนาการทางศิลปะของโลเวนเฟล ที่เน้นพัฒนาการตามวัย ผ่านการสร้างสรรค์งานศิลป์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะทั้งทางด้านความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม การแก้ปัญหาและคิดวิเคราะห์ การสื่อสารและการแสดงออก ทักษะชีวิต และการทำงานร่วมกัน และเกิดการพัฒนาคุณลักษณะด้านอารมณ์ จิตใจ ให้มีความเพียร สมาธิ และภูมิใจในผลงาน ห้อง เอ ไอ หรือห้องปัญญาประดิษฐ์ มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม เป็นพื้นที่การเรียนรู้ยุคใหม่ ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้สัมผัสเทคโนโลยีล้ำสมัย และฝึกทักษะที่จำเป็นต่อโลกอนาคต สอดคล้องกับทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ที่ให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองผ่านการใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือช่วยค้นคว้า วิเคราะห์ และสร้างสรรค์ผลงาน เน้นการเรียนรู้เชิงรุก และการลงมือปฏิบัติ ทฤษฎีการเรียนรู้แบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ซึ่ง เอ ไอ ช่วยปรับการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนรายบุคคล ส่งเสริมการเรียนรู้ตามศักยภาพและความสนใจของผู้เรียน การเรียนรู้เกิดจากการเชื่อมโยงแหล่งข้อมูล เทคโนโลยี และการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะที่สำคัญ ทางด้านการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา สมรรถนะด้านดิจิทัล เป็นการเข้าใจการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ อย่างปลอดภัย ถูกต้อง และมีจริยธรรม รู้เท่าทันการใช้ เอ ไอ แยกแยะข้อเท็จจริง ความคิดเห็น และคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคมได้ ห้องคุกกิ้ง การเรียนรู้ในห้องคุกกิ้ง หรือห้องการประกอบอาหาร เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือทำจริง ผ่านการปรุงอาหาร ทดลองใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ ฝึกการวางแผนและลงมือปฏิบัติ พร้อมทั้งสะท้อนผลลัพธ์ เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาครั้งต่อไป สอดคล้องกับทฤษฎีการเรียนรู้โดยใช้ประสบการณ์ ส่งเสริมให้เกิดสมรรถนะการจัดการตนเอง สมรรถนะการคิดขั้นสูง การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม และการใช้ทักษะชีวิตและอาชีพ นำทักษะการทำอาหารไปใช้ในชีวิตประจำวัน และต่อยอดสู่การประกอบอาชีพได้ ห้องซาลอน หรือห้องกิจกรรมความงามในวิชาชมรม เป็นอีกหนึ่งพื้นที่แห่งการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่สอดคล้องกับทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม เพราะผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการสังเกต การเลียนแบบ และการปฏิบัติจริง เช่น การทำผม การแต่งหน้า การดูแลสุขภาพผิว รวมถึงการได้รับแรงเสริมทางบวกจากครู หรือเพื่อนที่ชื่นชมผลงาน ส่งเสริมให้เกิดสมรรถนะการจัดการตนเอง การคิดขั้นสูง การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม และการใช้ทักษะชีวิตและอาชีพ ซึ่งผู้เรียนสามารถนำทักษะการดูแลบุคลิกภาพไปใช้ในชีวิตประจำวัน และต่อยอดสู่การประกอบอาชีพด้านความงามได้ ห้องคอมพิวเตอร์เป็นสถานที่จัดการเรียนรู้มีด้วยกันทั้งหมด สอง ห้องเรียน โดยนักเรียนระดับชั้นปฐมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เรียนที่ห้องคอมพิวเตอร์อาคารแปรอสและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เรียนที่ห้องเรียนคอมพิวเตอร์อาคารเรียนเซนต์แมรี่ ซึ่งทั้งสองห้องเรียนช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การค้นคว้าข้อมูล และการใช้โปรแกรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในยุคดิจิทัล สอดคล้องกับทฤษฎีการสร้างความรู้ และส่งเสริมสมรรถนะด้านการใช้เทคโนโลยี การคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร การจัดการตนเอง และการทำงานร่วมกัน ห้องนาฏศิลป์ของโรงเรียนเซนต์แมรี่ มีด้วยกันทั้งหมด สอง ห้องเรียน ได้แก่ ห้องนาฏศิลป์อาคารแปรอสสำหรับนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง และห้องนาฏศิลป์อาคารเซนต์แมรี่สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งใช้เป็นพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ และการฝึกทักษะทางด้านนาฏศิลป์ไทย ทั้งการขับร้อง การรำ การแสดงประเภทต่างๆ สำหรับนักเรียนทุกระดับชั้น ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนได้มีทักษะการแสดงออก สอดคล้องกับทฤษฎีพหุปัญญาของการ์ดเนอร์ และช่วยเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนทางด้านการจัดการตนเอง ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การทำงานร่วมกัน และการใช้ทักษะชีวิตที่เชื่อมโยงกับศิลปะวัฒนธรรม ห้องคีย์บอร์ด เป็นห้องสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับสุนทรียะทางด้านดนตรี สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นักเรียนได้เรียนรู้พื้นฐานการอ่านโน้ตดนตรีสากล การเล่นคีย์บอร์ดด้วยมือซ้ายและมือขวา รวมทั้งการฝึกจังหวะและทำนองเพลง ซึ่งช่วยเสริมสร้างทักษะทางด้านดนตรี สอดคล้องกับทฤษฎีพหุปัญญาของการ์ดเนอร์ และการเรียนรู้โดยการฝึกฝน พร้อมส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนทางด้านการจัดการตนเอง ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม และการใช้ทักษะชีวิต ห้องดนตรีของเราไม่ใช่แค่ห้องซ้อม แต่คือสถานที่เติมเต็มชีวิตนักเรียนทุกคนด้วยความสุข ความคิดสร้างสรรค์ และสุนทรียภาพแห่งเสียงเพลง ทักษะที่ผ่านการฝึกฝน การเข้าร่วมการแสดงในงานต่างๆของโรงเรียน ส่งเสริมความกล้าแสดงออก ทั้งหมดนี้ถูกถ่ายทอดภายใต้การดูแลของครูผู้สอน ที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญจากสถาบันสุนทรียะพระประแดง ห้องสมุดเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ภายในห้องสมุดได้รวบรวมหนังสือ ความรู้ และสื่อการเรียนการสอนหลากหลายรูปแบบ นักเรียนสามารถใช้ห้องสมุดในการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม อ่านหนังสือเพิ่มเพื่อเสริมทักษะด้านการคิด การเขียน และการวิเคราะห์ สร้างนิสัยรักการอ่าน การใช้ห้องสมุดยังทำให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง รู้จักการจัดการเวลา และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สอดคล้องกับทฤษฎีการสร้างความรู้ และส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนทางด้านการคิด การจัดการตนเอง การสื่อสาร การทำงานร่วมกัน และทักษะชีวิตเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนเซนต์แมรี่ได้รับรางวัลมากมาย ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ ตอกย้ำคุณภาพและนวัตกรรมทางการศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประถม ในการประกวดคลิปสั้น โครงการ Energy My Award Season สอง โดยการไฟฟ้านครหลวง Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ระดับยอดเยี่ยม จากโครงการ ไอ เอฟ ที อี โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้จังหวัดสมุทรปราการ โดยสำนักงานศึกษาธิการภาคสอง โล่รางวัลระดับดีเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับหนึ่งในชื่อผลงาน หก เอส Model นวัตกรรมการนิเทศภายในที่ส่งเสริมระบบประกันคุณภาพสถานศึกษาอย่างเข้มแข็ง โล่รางวัลเหรียญทอง The Oro Prize โครงการประกวด หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง แผนงานสิ่งแวดล้อมศึกษาเลาดาโตซี ปีที่สอง ฝ่ายการศึกษาร่วมกับฝ่ายสังคม อัครสังฆมณฑลกรุงเทพ รางวัลโล่โรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ ระดับเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม ตามอัตลักษณ์การศึกษาคาทอลิก คาทอลิกภาคกลาง โดยศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน ได้รับโล่รางวัลสถานศึกษาดีเด่นด้านพลังงาน ระดับสี่ดาว ตามโครงการ Energy My Award Season สอง โดยการไฟฟ้านครหลวง ได้รับรางวัลผลการดำเนินงานยอดเยี่ยม หมวดที่ ห้า ความรู้ความเข้าใจและทักษะการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของนักเรียน หมวดที่ หก ความยั่งยืนของการดำเนินงานด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน ตามโครงการ Energy My Award Season สอง โดยการไฟฟ้านครหลวง ได้รับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ ห้า การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นไปตามมาตรฐานทุกตัวชี้วัด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ผ่านการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเงิน จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน รางวัลนวัตกรรมด้านการศึกษา โครงการ One Teacher One Innovation ระดับชาติ ครั้งที่ หก โดยสมาคมนวัตกรรมอุตสาหกรรม ณ หอประชุมมารีนิรมน โรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี โดยมีครูได้รับรางวัลทั้งหมด ยี่สิบห้า คน รางวัลระดับ Crown Jewel Diamond รางวัลแพลตินัม และรางวัลโกลด์ รางวัลจากโครงการ Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับดีเยี่ยม ผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ รางวัลผู้นำเสนอผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ระดับดีเยี่ยม รางวัลผู้นำเสนอผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ระดับดีมาก โรงเรียนเซนต์แมรี่ ไม่ได้เพียงมุ่งพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แต่เรายังมุ่งสร้างคนดีที่มีคุณธรรม คิดเป็น ทำเป็น และพร้อมจะเป็นพลเมืองโลกอย่างสง่างาม